จากกรณีที่มีชาวเกาหลีใต้ 80 คนหายตัวไปอย่างปริศนาที่ประเทศกัมพูชา โดยไม่ทราบความเคลื่อนไหว ล่าสุดกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชามี action เรื่องนี้แล้วนะครับ โดยอ้างว่าชาวเกาหลีใต้ 80 คนนี้ถูกตม.ของกัมพูชาควบคุมตัวไว้ และทั้ง 80 คนปฏิเสธที่จะเดินทางกลับประเทศเกาหลีใต้ แถมบอกด้วยว่าไม่รู้ว่า 80 คนนี้ใช่กลุ่มเดียวกันกับที่เกาหลีใต้กำลังประกาศตามหาหรือเปล่า ขณะที่สสทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลของเกาหลีใต้เห็นพ้องต้องกัน เรียกร้องให้ประธานาธิบดีใช้ช่องทางทางการทูตทั้งหมด จัดตั้งหน่วยงานฉุกเฉินดูแลเรื่องนี้ เพื่อกระตุ้นให้กัมพูชาดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น สสบางคนถึงขนาดบอกว่าเกาหลีใต้ควรพิจารณามาตรการทางทหาร หรือทบทวนการถอนเงินช่วยเหลือกัมพูชา แต่ว่าทางรัฐบาลเกาหลีใต้ก็ยังหวังว่าสถานการณ์นี้จะคลี่คลายได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีปฏิบัติการทางทหาร แต่รัฐบาลก็ไม่ปฏิเสธหนทางทั้งหมดที่จะเป็นไปได้ ส่วนล่าสุดครับสถานทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยได้โพสต์ว่า กรณีที่มีข่าวว่าเกาหลีใต้จะดำเนินการทางทหาร เพื่อจัดการสแกมเมอร์ในกัมพูชาไม่เป็นความจริงครับ